สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมสวนเกษตรนะครับ สวนเกษตรแบบผสมผสาน ก็จะมีสัตว์ จะมีสัตว์ มีปลา มีเป็ดนะครับ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายครับ ก็คือในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ เราสร้างสรรค์ด้วยตัวของเราเองนะครับ ในน้ำก็มีกระชังเลี้ยงปลานะครับ บนบกก็จะมีเป็ด ไว้สำหรับกินไข่นะครับ อยากกินปลาก็จับปลาในบ่อมา ก็ได้อาหารละ บนบก อยากกินเป็ดกินไก่ ก็ต้องหานะครับ แล้วก็มี มีใช้มีกินอยู่ในไร่ในสวนนะครับ อันนี้ก็คือต้นมะเขือพวงนะครับ ต้นมะเขือพวงตอนนี้ก็สูงกว่าตัวคนแล้วนะครับ เขาว่าต่อไปคนจะต้องสอยมะเขือกิน ก็อาจจะเป็นจริงครับ เพราะตอนนี้มะเขือก็สูงกว่าคนแล้วครับ นี่คือมะเขือพวงนะครับ อันนี้ก็คือต้นกาแฟ เราก็เพิ่งเก็บผลผลิตกันไปนะครับ ต้นกาแฟจำนวนมากมายเลย นี่ก็เพิ่งเก็บผลผลิตไปนะครับ เรามาดูลูกกาแฟกันนะครับ ลูกลูกกาแฟนะครับ เนี่ยครับ ลูกกาแฟกำลังสวยเลยนะครับ ลูกกาแฟนะครับ วิธีเก็บก็ต้องเก็บลูกมันนะครับ เอาไปตากแดด แล้วก็เอาไปคั่ว คั่วแล้วก็ร่อนเปลือก เอามาบดนะครับ นะครับ นี่คือลูกกาแฟนะครับ นี่คือลูกกาแฟก็จะมีรสออกหวานๆนะครับ มีรสออกหวานๆ ในสวนเราก็จะมีกล้วยนะครับ กล้วย เอาไว้ขายสร้างรายได้นะครับ เสริม นี่ก็ต้นตะไคร้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สวนผสมผสานก็มีหลากหลายนะครับ